สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาละพรพอเห็ดดอกงามพี่น้อง ดอกนี่ดอกปักใหญ่มันนี่ นี่สองดอกนี่ ดอกใหญ่แต่อันแม่งกินไปแล้วดอกนึง <laughs> มันนี่เห็นอยู่ข้างหลังอันดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่อันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เห็ดดอกงามอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้นี่โอ้ จนมันจะลมแล้วพี่น้อง แบบ ตุบปุเลย สองดอกเลยพี่น้อง นี่ค่ะมอง เห็นดอกนี้แหละ ก็เลยไปเห็นดอกนั้น เห็ดรอบบ่าย งามค่ะ ตัดขาค่ะทุกคน ดูซิว่าเห็ดเนี่ยมัน มัน โอ้ขาแน่นติ๊กเลยค่ะทุกคน นี่ ค่ะ อืม อยากได้แบบนี้แหละมันหายากเด้มือนี่ มาสวย นี่ค่ะ ต่อค่ะ โมมาแล้วค่ะพี่น้องขาดอกที่สาม โอ้ล่ะล่ะโอ้ล่ะล่ะ แสดงว่าตรงนี้ไม่มีคนเดิน นี่ค่ะทุกคน นี่ ได้ค่ะมีพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ งัดค่ะพี่น้อง พูดขาแน่นติ๊กเลย เอ้าบ่แมน โอ้ย เกือบไปแล้วพี่น้องค่ะ นี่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  ตัวร้ายนี่ โอ้โห สวยมากตัวร้าย ตัวให้ เกือบมากินไปหมดก่อนอ่ะ เฮ้ย นี่ โอเคป่ะ เจออีกแล้วสองดอก งาม งามอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ ทำไมทำไมเหลืองงามจัง นี่ค่ะ นี่ดอก ค่ะพี่น้อง ตัดขาค่ะ ดอกงามเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เสียงพ่อแม่ลูกเขา หาเก็บเห็ดอยู่ในป่าแตกเซลๆอยู่พี่น้อง ป่าต่อค่ะ เวลาพ่นเหลียวไปเห็นดอกงามมากเลย อันนี้ยามบ่ายเลยพี่น้อง พาไปเอาค่ะ โอ้นี่ดอกนึงว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกนี้ก่อนเอ้ยค่ะ ป๊าด อุ้ยเจอเห็ดดอกงาม นี่ โอ้ยแต่โดนแมงกินแล้วนี่ แม่น่าตีจัง ตายมันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเสียงเด็กมาก โอ้ป้าด นี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วราพรพ้อเห็ดดอกงามพี่น้อง ดอกนี่ดอกบักใหญ่ มานี่ นี่สองดอกนี่ ดอกใหญ่แต่อันแมงกินไปแล้วดอกนึง มานี่เห็นอยู่ข้างหลังอันดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่กันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะน้องป้านย่างกัน เก็บเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นแบบนี้ งามมากค่ะเดี๋ยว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 ไอ้ ดอกนั่น ไปไปเอาไปเอาดอกนั่นค่ะพี่น้องไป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 เอาดอกนั่นค่ะ ไป จะยังบ่ตัดขาสองดอกนี่พี่น้องเดี๋ยวเขาไปเอาดอกนั่น ที่อยู่ข้างหลังวราพรนะพี่น้อง <laughs> ไปไป วราพรได้ยินเสียง ไปค่ะไป เดี๋ยว โอ้ยปะทุ <laughs> คันพ้อแบบนี้หลายๆคือสิม่วนอยู่วิว เดี๋ยวเด้อ ป๊าดเดี๋ยวนะ ย่างอ้อมเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเห็ดอันนี้ เห็ดอัน <coughs> เห็ดลมก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องป๊าด <laughs> ดีค่ะโอ้ยดีใจพี่น้องค่ะ นี่นี่นี่ เจอเห็ดดอกงามค่ะ นี่เก็บค่ะพี่น้องค่ะดอกที่สาม อ้ายดีใจ อยากกรี๊ด เวลาคนได้ยินเสียงเด็กน้อย ว่าหั่น อ้าปะโถ คักขนาดเลยพี่น้อง ว่ามันสิบ่พ้อเห็ดดอกงามจั่งซี้แล้วยามบ่ายแหม คือคักแท้ คัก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  แต่เสียดายดอกนี้นะ มันงามนะแต่แมงกินมันแหม ป๊าดโถ โอ้ยคือสั่งแท้วะแมงแหม งามบ่พี่น้องค่ะงามสะอ่อน ไป เก็บเห็ดกับวราพรค่ะพี่น้อง ค่ะไป ย่างต่อ โอ้โห นี่ค่ะสองดอกหนึ่งค่ะทุกคน งามค่ะพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนเห็ดช่วงบ่าย <laughs> ค่ะ ไปหาต่อไปพี่ พี่น้องค่ะ วราพรย่างวนไปวนมาเจอจนได้ <laughs> ดอกงามค่ะดอกนี้ค่ะ แล้วก็ มีอีกดอกหนึ่งค่ะทุกคนอยู่ใต้ใบไม้นะทุกคนนะ ดอกนั้นนะต้องดูให้ดีๆนะว่านะ ใบไม้มันบังขนาดเลยพี่น้องไป เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ก่อนเนาะ อืม อะไรจะไปงามขนาดนี้ นี่ งามค่ะพี่น้อง ปาดโถ ตรงเนี้ยดอกใหญ่ๆหลายๆดอกเลย ค่ะ เดี๋ยวไปเอาดอกนั้นกับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยที่วราพรนอน ที่วราพรนอนเกียกอยู่พี่น้อง เบิ่งมันเดียว ผู้ใดจะไปรู้มันเป็นดอกดอกเห็ด นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้อง ตัดขาค่ะ นี่ค่ะ วราพรย่างวนอยู่เนี่ย <laughs> วนไปวนมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสียงเด็กน้อยเรียก เสียงเอิ้นพ่อแม่ ไป ย่างกลับค่ะพี่น้อง เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย บริเวณนี้คนย่างผ่านนี่ดีเนาะพี่น้องเนาะ สั่นบ่เหลือไว้ให้วราพรเลย เห็ดดอกงาม เนี่ยดอกที่สาม นี่นะเสีย ตั้งกอดจอดอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ ดำปีเลย เนี่ยค่ะพี่น้อง ตัดขาค่ะ ค่ะ โอ้ยมีดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ว่าจะลุกไปแล้วนะ เออ ให้มันได้ยังสิพี่ ไป นี่หมองคนบ่ยางผ่านเนี่ยฮะก็ดอกหนึ่งทุกคนเกือบไปแล้ว เกือบผ่านอีกแล้ว งามเลยเดนี่ นี่ค่ะโอ้ยตรงนี้หลายๆดอกอีหลีไป มาแล้วพ่ออีกดอกหนึ่งพี่น้อง ไป ไปไม่ถึงไหนเลย นี่ค่ะงามเห็ดตัดขาค่ะ นี่ค่ะโอ้ย เหินอยู่ทั้งฝ่าคนตัดขาเลย ไปค่ะ กระดอกนึงทุกคนโอ้ โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เมื่อวันก่อนนั่นวราพรมาเก็บเห็ดอยู่แถวนี้ <laughs> นึกว่าจะไม่เจอนะแต่ทีนี้เจอดอกหนึ่งมันแก่แล้วค่ะทุกคน นี่ ดอกว่าไง มันซ่อนอยู่เลยว่ามีใครเห็นมันแหม่พี่น้อง นี่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็ยังได้อยู่ดอกหนึ่งนะเพราะวันนั้นเก็บเอาอยู่แถวนี้แหละ สรุป บ่ายนี้วราพรก็มาเก็บเห็ดได้หลาย ได้หลายเติบอยู่พี่น้องค่ะ ก็สองกิโลกว่านั่นเลยเนาะ ก็ ตะกร้านี่ก็บ่ค่อยเก็บเอาเห็ดไอ้ ไอ้เห็ด ผึ้งหวานหมวกส้มเท่าไหร่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเยอะมากแล้วพรขี้คร้านหิ้วกระตาพี่น้อง เออก็ เลี้ยวไปก็โอ้นั่น เห็น cèpes ดอกหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ดูนะทุกคนเอ้ยเจอแล้วแล้วก็มีหมวกส้มด้วยข้างหลังเดี๋ยวนะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ดอกเล็กๆคนคงจะเดินผ่านมันกับพี่น้อง โอ้ยดอกสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวตัดขาเลยเนาะอืม กะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปวิดีโอให้วราพรค่ะ กะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ตัดขาเลย เนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ พอได้แก่งอยู่แล้วบน <laughs> หล่นกระตาคนละหลายกลัวไปไปแล้วค่ะ